ค่ะ กับงานเพลงบ้างดีกว่า เป็นยังไงคะตอนนี้ ปล่อยงานเพลงด้วย
ใช่ เพิ่งปล่อยซิงเกิลเดี่ยวไปค่ะ
ชื่อเพลงอะไรยังไงคะ
ชื่อเพลงว่าจีบปะค่ะ
อา เป็นไงคะกับแนวดนตรีเอง กับการตอบรับจากแฟน ๆ ด้วย
ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเหมือนมันเป็น เป็นผลงานชิ้นแรกที่เราได้ลงมือทำแบบเกือบทุกขั้นตอนเลย แล้วพอปล่อยออกไปคน คนก็ตอบรับดี เรารู้สึกว่าเออมันแบบภูมิใจแล้วก็ชื่นใจไปในตัวด้วยค่ะ
เป็นไงคะกับการ กระแส เรา เราเห็นกระแสแล้วใช่ไหม หลังจากที่ออกมาเป็นไง
ใช
เกิน่คาดไหมแพรวา
ก็เรียกได้ว่าก็คาดหวังไว้เยอะกว่านี้ <laughs> แต่เข้าใจได้เพราะว่าช่วงนี้แบบคนปล่อยเพลงเยอะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าปล่อยให้เพลงค่อยๆทำงานดีกว่า
แต่ในแอปพลิเคชันต่าง ๆ เพลงเราก็เหมือนขึ้นชาร์ตต้น ๆ เหมือนกันด้วยใช่
โอ้จริงเหรอ
ด้วยเนื้อหาของดนตรีที่มันแบบค่อนข้างจำง่ายด้วยเนาะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ จริงๆหนูไม่ค่อยได้เข้าไปตรวจหรอก แบบจะเข้าไปดูยอดวิว YouTube มากกว่าอะไรเงี้ย
อืม ๆ จริง ๆ กับการร่วมงานกับค่ายใหม่ด้วยเป็นยังไงบ้างเอ่ย การทำเพลง
สนุกมากค่ะคือ High Cloud เขาให้เขาเรียกว่าให้อิสระหนูเยอะมากในการแบบคิดเพลงคิดคอนเซปต์หรือแม้กระทั่งถึง
อือ ๆ อืม
เอ็ม วี เขาเปิดเปิดโอกาสให้เราได้ทำหลาย ๆ อย่างแบบ
อืม
อ่ะถ้าน้องอยากใส่อันนี้ได้พี่ให้ใส่อะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเปิดกว้างเป็นอิสระเลยสำหรับแนวความคิดของเราเองด้วย
ใช่
แฮปปีมากไหมกับการที่แบบได้ออกไอเดีย อะไรอย่างงี้ด้วย
happy เพราะว่ามันเหมือนแบบพอเราได้ออกไอเดียมันเรารู้สึกว่ามันแบบเนี่ยมันคือเพลงของเรา
เออ
มันคือแบบความภูมิใจของเราอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ แต่ แล้วสไตล์เพลงมันถูกกับเราไหม ถูกจริตกับตัวเราเองไหม หรือว่าเราอยากมีแนวไหน เพราะแต่ที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวเพลงช้า ๆ ด้วยเนาะ
ใช่คือก็ไม่แน่ใจว่าแบบถูกกับเราหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าเราชอบ
อา
ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนฟังหลายแนวด้วยก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะแบบเราอยากลองทำหลาย ๆ แนวก่อนเผื่อเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยอันไหนที่เราชอบมากที่สุด
หลังจากนี้ก็จะมีปล่อยซิงเกิล มีเพล มี แพลน ซิงเกิลใหม่บ้างหรือยังเอ่ย?
ใช่ค่ะปีเป็นปีหน้าเพราะปีนี้ปีนี้พอแล้วไปเที่ยวดีกว่าปีนี้แบบพักงานก่อนไปเที่ยวแล้วกัน
อ๋อคือพัก แสดงว่าช่วงนี้พอหยุดพักก็คิดถึงการท่องเที่ยว การดำน้ำที่ทะเล อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างพี่หน่องเองเป็นไง เขาชอบเพลงเราไหม เขามีแบบ
คือปกติปกเขาก็บอกว่าเพลงเพราะแต่ปกติส่วนตัวเขาก็ชอบเพลงที่เป็น
<chuckles> อาๆ
feel แบบ
เศร้าเหรอ?
จะเป็นแบบกีตาร์อะไรเงี้ยแบบดีดกีตาร์แล้วดนเครื่องดนตรีไม่เยอะแล้วก็ร้องแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเป็นสไตล์แบบเป็นคนละสไตล์กับเพลงป๊อปสมัยนี้อาจจะเป็นเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าเป็นเพลงเก่าแบบเก่าเก่านิดนึงอะหรือยุคประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวงต้องเป็นวงอินดี้เขาจะชอบสไตล์นั้นชอบเพลงแบบเป็น playlist เขาถ้าหนูฟังหนูหลับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบไม่ใช่แนวเรามันแบบมันเรา
หรือว่าเขาอายุเยอะแล้วหรือเปล่า เขาเลยแบบ
คนละ gen อะไรเงี้ยเพลงเขาจะเป็นแบบดีดกีตาร์แล้วก็นะนะอะไรไปเรื่อยๆแต่ของเราจะแบบมี
อาเขาจะชอบแนว
beat อะไรเงี้ย
อืม ก็คือต้องให้ลุง คือลุงเขาก็ไม่ขยับตัวแหละ เขาก็อายุเยอะแล้วแห เนาะ
ก็ใช้ได้อยู่ <laughs>
<laughs> อย่างล่าสุดไปเจอเขามา ถามเขาว่าเขาหวงอะไร เขาบอกเขาหวงแพรวา แพรวาแบบลุกนั่งไม่ค่อยระวงระวัง อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ เขาขี้หวง
ยังไง เออ
เขาขี้หวงมาก <chuckles>
แสดงว่าเราก็ต้องมีการทำอะไรแบบถูกให้เขาเห็นแล้วต้องเป็นห่วงใช่ไหม?
บ้า เราเหมือนเราใส่กระโปรง เราใส่กางเกงซับ อย่างเงี้ย เราก็นั่ง เราก็ เวลาเรานั่งเราก็ฮึบ พอเราลุกก็ฮึบ
เออ
คือมันแบบเห็นแบบเสี้ยววิ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าไม่ได้โป๊แล้ว หนูแบบก็มีกางเกงซับอยู่
อือ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยจริง ๆ คือเขาก็เป็นคนขี้หึงด้วยไหม หรือว่า หรือว่าส่วนมากจะออกแนวหวงมากกว่าแพรวา
ไม่หึงแต่ว่าหวง หวงมาก หวงแบบหว๊งหวงอะ <chuckles>
อืม
หวงเหมือนไข่ในหิน
ดูแบบนั้นดูเหมือนน่าจะแบบปล่อย ๆ เนาะ แต่จริง ๆ คือหวงมาก เพราะนี่เขาบอกว่า
ใช่ๆ
โอ้โฮ แพรวาลุกนั่งโป๊ะกัง เหมือนแบบนิสัยแบบบอย ๆ อะ
ใช่ๆ
<chuckles> เออๆ
คือเหมือนแบบการที่ อา การที่แบบหนูใส่กางเกงซับ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราแบบ
อืม
ส ไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบ แบบแมน
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีพี่ชายน้องชาย
ค่ะ
เราก็แบบเป็นสไตล์นั้น เราก็เลย อา ใส่กางเกงซับเพื่อป้องกันตัวเอง แต่แบบเหมือนมันแบบ
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้ใส่กางเกงซับแล้วมันก็ต้องแบบ
เซฟอีก
ลุกแล้วมั่ง ต้อง save อีกนะ เดินนั่งต้องดูต้องจัด ซึ่งเรารู้สึกว่า โอ้ย โอเคได้ ก็เพิ่งรู้ว่าแบบ อ๋อ ผู้ชายแบบมุมมองผู้ชายเขามองทะลุขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย
แต่จริง ๆ เขาเป็นห่วงเรื่องการแต่งตัวของเรามากไหมแพรวา
ก็ค่อนข้าง ค่อนข้าง
อืม ๆ ต้องมีสกรีนไหม หรือว่าสกรีนแค่เฉพาะแบบไปเที่ยว เพราะว่างานเขาเข้าใจอยู่แล้วเนาะ
ใช่ เรื่องงานแบบใส่อะไรก็ได้
อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะว่ามันคือแบบ มันคือบทบาทที่เราไปรับ หรือว่าเราขึ้นคอนเสิร์ตจะใส่อะไรก็ได้เรื่องงาน แต่ใน พาร์ต ไลฟ์สไตล์เราก็จะ ถ้าไปเที่ยวกับเขาเราต้องคิดแล้วว่า อืม ต้องเลือกชุดก่อน เราก็จะสกรีนตัวเราก่อนระดับหนึ่ง
อา
แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวโป๊อยู่แล้ว
<chuckles> อือๆ
เราก็เลยแบบไม่ได้แบบกังวลอะไร
อืม ก็เลยไม่ได้ติดกันเรื่องนี้
ใช่
อะ ความรักบ้างค่ะ เป็นยังไงคะตอนนี้ กี่เดือน กี่ปี อะไรยังไงแล้วคะแพรวา
ประมาณปีหรือเปล่า สัมภาษณ์ครั้ง ประมาณปีหนึ่ง คือหนูไม่ได้จำอะ
ปีปีนิด ๆอะ ปีกว่า ๆ ปีกว่า ๆเออๆ
เออเหมือนแบบไม่ ไม่ได้นับว่าแบบ
อือ ๆ ๆ
ครบรอบ อะไรเงี้ยแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
อืมแต่ทุกวันมีความสุขใช่ไหม มันเลยไม่ได้นั่งนับ
ใช่ ใช่ วันพิเศษคือแบบวันเกิด อะไรเงี้ย
อาๆ
หรือวันที่ฉันว่างแล้วฉันอยากไปกินอันนั้น คือแบบวันพิเศษ อะไร งี้
อือฮึ เป็นไงคะกับการดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ทุกอย่างก็ยังแบบเหมือนเดิมเลยไหม?
ใช่ เหมือนเดิม มีแบบ แต่มันก็ยังต้องปรับกันอยู่ อะไรเงี้ย มันก็แบบลงตัวแล้วนะ
อือ ๆ ๆ
แต่ก็ต้องปรับอีก อะไรเงี้ย เหมือนแบบ เพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนตลอดเวลา
อืม
ก็ต้อง อะ ลงตัวปุ๊บ อะ โอเค อันนี้เธอเปลี่ยน ฉันเปลี่ยน โอเค อะ ปรับใหม่ ปรับใหม่
เห็นพี่หน่องบอกว่าไม่ค่อยทะเลาะกันด้วยใช่ไหม อย่างคู่เราเอง
ก็มีบ้างเล็ก ๆน้อย
มี
ๆ คือ คือมันไม่ค่อยทะเลาะ เพราะว่าบางทีเขางอน อะไรเงี้ย หนูจะไม่ค่อยรู้ ถ้าเขาไม่พูด เขาไม่พูดไง เขาเหมือนแบบ
อา
เขาก็แบบนิ่ง
ๆ ๆ
ๆ อย่างเงี้ย แล้วก็เราไม่รู้ เขาก็ อ๋อ เขาดูปกติดีนะ
เออ ๆ ๆ
แต่ถ้าเรางอนเราก็จะแบบงอน อะไรอย่างงี้เลย เราก็จะแบบโกรธ
อา
อะไรอย่างเงี้ย เราจะแสดงให้เห็นเลย
อา แสดงว่าเราบอย ๆ กว่า เพราะเราแบบ
ใช่
เรา เราอาจจะไม่ได้แบบคลิกในเรื่องเล็ก
เออ <chuckles> ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
ๆน้อย ๆ ตรงนั้นใช่ไหม?
อ้าว งอนเหรอ งอนตอนไหนวะ งอนเรื่องอะไรวะเนี่ย งง อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ
อืม
ก็จะเป็นจังหวะที่เขาแบบหายแล้ว หายเอง อะไรก็จะแบบ อ้าวเหรอ เมื่อกี้งอนเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริง ๆ แล้วกับการที่คบกับพี่หน่อง มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแฮปปี เราอยู่กับเขาแล้วเราสบายใจอะ
เขารู้สึกว่าเขาโตค่ะเขาโตกว่าเรา
อือๆ
เหมือนเขาแบบบางเรื่องเราสามารถปรึกษาเขาได้
อืม
ใช่ ซึ่งมันแบบ แล้วเขาให้กำลังใจเราได้ เขาให้มุมมองในแบบ สมมุติเรามองเรื่องเรื่องหนึ่งอะ
ค่ะ
ในแบบมุมมองของเรา
อา
แล้วเราก็เขยิบไปมองในมุมมองอีกคนหนึ่ง ขยับมุมมองหน่อย อะ ประมาณ สาม มุมมองแต่เขาจะเป็นคนที่มองแบบประมาณ
อืม
ร้อย มุมมอง เขามองเยอะมากเขาจะเป็นคนมองภาพกว้างแบบกว้างมากซึ่งบางทีเราแบบเรามองไม่เห็นเพราะเรามองใกล้ไปอะไรเงี้ย
แสดงว่าเรามองแค่เพียงภายนอกของเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์สนุกสนาน แต่จริง ๆ คือเขาเป็นคนแบบละเอียด
ใช่ๆเขาเป็นคนเขาเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดเยอะ
อืม แต่จริง ๆ ก็คือ ณ ตอนนี้คือแฮปปี แฮปปีกับทุกวัน
ใช่ค่ะ
มี แพลน เตรียมไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ?
มีตอนปีใหม่ไปเที่ยวแต่หนูยังไม่รู้ว่าไปไหนหนูให้เขาจัดการเพราะหนูมันทำงานทุกวันเลยอะ <chuckles>
แต่เห็น เห็นน้องวันใหม่เตรียมชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ
ได้งั้นเดี๋ยวหนูต้องไปเตรียม วันพีซ
อุ๊ย ตายแล้วโดนตีคู่เลยนะ พี่บอยจะตีวันใหม่แล้วนะ วันใหม่จะเอากรรไกรตัดชุดแล้วนะ
จริงเหรอ แต่น้องโตแล้วนะเนี่ย
ยังไง
ชอบห่วงน้องกันน่ะ
เออ เพราะว่าน้องเห็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ
อืม
ส่งรูปไปให้ในครอบครัวดูใช่ไหม ชุดแบบชุดว่ายน้ำ ทูพีซ สีม่วง เป็นยังไงคะ ฝั่ง ฝั่งเราเป็นฝั่งผู้หญิง มีอะไรอยากจะช่วยน้องวันใหม่ไหมคะ?
สู้ๆ
<laughs> ให้หนุ่ม ๆ ได้เข้าใจหน่อย เออ
ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเหมือนแบบอย่างตอนเคยไปเที่ยวด้วยกันหนูแบบ
ค่ะ
เราใส่เหมือนน้องแบบ
อยากใส่
สั่งเสื้อมาให้คู่กันเป็นเสื้อ
อา
crop อะไรเงี้ยเราก็ใส่เห็น crop เราก็ใส่เห็นเอวปกติเพราะมันก็แบบปกติของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วน้องก็บอกว่าอยากให้เห็นบ้างเฮียบอยก็ดุแล้วหนูก็เลยหนูก็เลยดึงกางเกงขึ้น
อา ดีแล้ว
ฮึบ
ก็คือให้ใส่เหมือนกัน
แบบเป็นเพื่อนน้องก่อนเดี๋ยวโดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวโดนด้วย
แปลว่าครอบครัวนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนห่วงเนาะ ห่วงทั้งหลานสาวแล้วก็
ห่วงห่วงห่วงน้องกลัวน้องแบบโตเกินวัยอะไรเงี้ยเพราะด้วยด้วยสมัยนี้ด้วยแหละเด็กอะชอบโตเกินวัยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อะ ทีเนี้ยถามเรื่องงานแสดงบ้างค่ะ หลังจากที่ออกมาเป็นอิสระแล้วเป็นไง มันเปิดกว้างขึ้นไหม ทั้งบทบาท ทั้งแบบการร่วมงานกับหลาย ๆ ช่อง อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตอนตอนอยู่ตอนอยู่ค่ายเก่าเงี้ยก็ให้ให้ร่วมงานได้หลายช่องแต่หมายถึงว่าเหมือนคงเป็นจังหวะพอดีมากกว่าตอนนี้ที่เราแบบเฮ้ยออกมาแล้วแบบมีทางแบบ
อืม
ทางพี่หงอะไรเงี้ยติดต่อมาให้เล่นค่ะ
อืม เนี่ย หลังจากนี้มีผลงานอะไรยังไงให้ติดตามบ้างคะวัน
ก็เดี๋ยวจะมีเนี่ยค่ะละครที่สุดของหัวใจดูได้ปีหน้าน่าจะประมาณกลางปีจากที่พี่หงอิงจากที่พี่หงพูดไว้เพราะหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็จะมีซีรีส์ค่ะปีหน้าให้ติดตามอีกแล้วก็มีเพลงแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ